และสำหรับช่วงนี้ค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะต้องอยากรู้แน่นอนว่าเดือนสิงหาคมนี้
ครับ
ใครจะรวย ใครจะปัง ใครจะเฮงไปรับชมกันได้ค่ะ กับอาจารย์คฑาค่ะ
ธรรมะสวัสดีครับทำบุญสุขใจวันเข้าพรรษากับบิ๊กซีทุกสาขาและผมคฑาชินบัญชรนะครับคุณที่เกิดในวันอาทิตย์ได้รับอิทธิพลจากดาวพุธครับในเรื่องของคำพูดเป็นเงินเป็นทองและยังโดดเด่นจากดาวอาทิตย์หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองครับการถวายหรือทำบุญด้วยอุปกรณ์เพิ่มแสงสว่างเช่นหลอดไฟไฟฉายเทียนไขเทียนพรรษาหรือแว่นตาถือว่า เป็นการเสริมพลังบุญอย่างดีครับทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองและมีหนทางในการทำงานมีหนทางในการประกอบธุรกิจมีหนทางในการดำเนินชีวิตด้วยครับ คุณที่เกิดวันจันทร์ โดดเด่นในเรื่องของธุรกิจอาหารเครื่องดื่มงานบริการและงานบันเทิง ดาวจันทร์โดดเด่นแล้วยังมีดาวศุกร์เข้ามาส่งเสริมครับยังมีโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยช่วงนี้เรียกว่าเสน่ห์แรงเป็นพิเศษกับเพศตรงข้ามด้วยมีโอกาสที่ดีมีโชคดีจากเพศตรงข้ามครับ คุณที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเข้าพรรษานี้มีโอกาสเสริมพลังบุญเพิ่มพลังใจด้วยการถวายน้ำดื่มถวายแก้วน้ำถวายภาชนะจานชามช้อนส้อม รวมไปถึงถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลหรือแม้กระทั่งใส่บาตรให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับจะได้รับอานิสงส์ให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าการงานคล่องตัวที่สำคัญมีความอุดมสมบูรณ์ครับ คุณที่เกิดวันอังคารงานราชการทหารตำรวจก้าวหน้าโดดเด่นและยังมีบริวารสนับสนุนส่งเสริมครับแต่ต้องระมัดระวังคู่แข่งหรือมีเรื่องให้หงุดหงิดกวนใจรวมไปถึงการเดินทางที่ต้องระมัดระวังเรื่องของอุปสรรคและต้องระมัดระวังเรื่องหกล้มรวมไปถึงของมีคมครับเสริมพลังบุญเพิ่มพลังใจในช่วงเข้าพรรษานี้สำหรับคุณที่เกิดวันอังคารคือการถวายของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรครับเช่นกรรไกรตัดเล็บ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ตะไบเล็บ หรือพัดลม หม้อต้มน้ำเป็นต้นครับ จะทำให้การดำเนินชีวิตราบรื่นคล่องตัว และร่มเย็นเป็นสุขไร้อุปสรรคขัดขวาง คุณที่เกิดวันพุธในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับ ความคิดอ่านโลดแล่น สมองปลอดโปร่ง โดดเด่นในเรื่องของ Creative Programmer Designer นักคิด นักเขียน รวมไปถึงนักแต่งเพลงและศิลปินต่างๆ ที่จะสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาครับ คุณที่เกิดวันพุธในช่วงเข้าพรรษานี้ เสริมพลังบุญหนุนพลังใจ ด้วยการถวายอุปกรณ์การศึกษา สมุดปากกา ดินสอ ยางลบ หรือว่าจะเข้าสู่ยุค 5G ถวายเป็นแท็บเล็ต iPad หรือโน้ตบุ๊กก็ไม่ว่ากันนะครับ นอกจากนั้นแล้วการถวายทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณร การถวายหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ ก็จะส่งอานิสงส์ให้ชีวิตนั้นประสบความสุขความสำเร็จ เพิ่มสติ เพิ่มปัญญา มีสมาธิ และทำให้ใช้สติและปัญญาผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ในชีวิตครับ คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับ โดดเด่นในเรื่องการขายการตลาดการสอบการแข่งขัน เรื่องของการศึกษาครับ เรียกว่าสมองปลอดโปร่งโลดแล่นเป็นพิเศษครับ ยังมีผู้ใหญ่คอยส่งเสริมบริวารคอยสนับสนุนด้วยครับ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายทั้งของตัวเองและสมาชิกในครอบครัวด้วยครับ การถวายยารักษาโรค ยาสามัญประจำบ้าน อุปกรณ์หรือเครื่องมือแพทย์ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก็จะได้อานิสงส์ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีบริวารคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน ส่งผลให้มีสุขภาพที่ดีครับ คุณที่เกิดวันศุกร์เฮงยืนหนึ่งในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับ ในเรื่องของการงานการลงทุนธุรกิจได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าดี ยังมีเกณฑ์การขยับขยายการเลื่อนตำแหน่ง มีข่าวดีในเรื่องของการทำงานอีกด้วยครับ งานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารโดดเด่นเป็นพิเศษครับ คุณที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเข้าพรรษานี้ เสริมพลังบุญหนุนพลังใจด้วยการถวายข้าวสาร อาหารแห้ง ข้าวหอมมะลิ แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ เสริมให้ชีวิตมีกินมีใช้ มั่งคั่งร่ำรวย การเงินคล่องตัวไม่ขาดมือครับ คุณที่เกิดวันเสาร์โดดเด่นในเรื่องของความรัก ความสุข และธุรกิจของครอบครัว ยังมีข่าวดีในเรื่องการขยายครอบครัว การมีบุตร การซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของอุปสรรคขัดขวาง เอกสารสัญญาอาจจะมีปัญหาหรือติดขัดผิดพลาดต้องตรวจตาดูให้รอบคอบนะครับ บริวารอาจจะส่งผลให้เสียหายได้ครับสำหรับคุณที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเข้าพรรษานี้ เพิ่มพลังบุญ หนุนพลังใจ ด้วยการถวายอุปกรณ์ของใช้จำเป็นสำหรับห้องน้ำห้องสุขาครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ น้ำยาล้างห้องน้ำหรือสกอตไบรท์ฟองน้ำ ไม้ถูพื้น ไม้กวาด ที่โกยผงก็จะส่งพลังชีวิตให้ประสบความสำเร็จ ไร้ขวากหนาม ไร้อุปสรรคครับทำบุญสุขใจวันเข้าพรรษากับบิ๊กซีทุกสาขาและผมคฑาชินบัญชร ธรรมะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์คฑามากนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปมูกันต่อแล้วคุณเป้
ครับ
ว่าวันศุกร์อย่างพวกเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ
อืม อย่างที่อาจารย์คฑามักจะชอบบอกนะฮะ
ค่ะ
คิดดีทำดีใช่ไหมฮะแล้วก็มีเพื่อนดีโชคดีเฮงๆตลอดไป
และสิ่งดีๆก็จะมาอยู่กับเราค่ะ
เออ นะ